สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์การไป conference ในช่วงยุคโควิดแล้วกันเนาะจะเรียกว่าไปก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า ในยุคโควิดเนี่ยแน่นอนทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับทั้งการเรียนทั้งการทำงานอะไรต่างๆมันก็เข้ามาสู่ในออนไลน์มากยิ่งขึ้นทั้งการประชุมอะไรต่างๆใช่ไหมครับแน่นอนว่ารวมไปถึงการไป international conference หรือว่าการประชุมวิชาการระดับนานาชาติด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปถึงที่นะครับถึงแม้ว่าการประชุมวิชาการระดับนานาชาตินั้นจะจัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นก็ตามนะครับแล้วก็หน่วยก็อยู่ในประเทศญี่ปุ่นก็ไม่สามารถที่จะไปที่นั่นได้เช่นเดียวกันนะครับมันก็มีประกอบไปด้วยกับหลายเหตุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบของทางมหาวิทยาลัยกฎระเบียบของทางประเทศอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทางมหาวิทยาลัยมากกว่าที่เขาอาจจะไม่ให้ไปหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับผู้จัดเองนะครับที่เขาอาจจะแบบจัดโซนจัด section ไว้สำหรับคนที่ เป็น oral presentation หรือ poster อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะบอกว่า poster อาจจะ present ออนไลน์เท่านั้นเป็นต้นนะครับซึ่งอันที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่หนุ่ยจะเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตอนสมัยปริญญาตรีนะครับหนุ่ยได้มีโอกาสที่จะ present นะครับแบบ on-site นะครับก็คือตอนนั้นยังไม่มีโควิด -19 เนาะตอนนั้นเราก็สามารถที่จะเดินทางไป present ได้นะครับซึ่งตอนนั้นหนุ่ยมีโอกาสไป present ที่ประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ เราก็ได้เห็นบรรยากาศเนาะว่าเราก็จอยในการ present นะครับซึ่งมันก็มีคนฟังจริงๆมีอาจารย์มี professor อยู่หลายท่านเลยแล้วเราก็แบบว่าโอเคเป็นการ present ครั้งแรกก็ตื่นเต้นอยู่มากๆอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็แบบพยายามโอเค present ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับแล้วก็ได้รับคำถามอะไรมามันก็ ในตอนแรกๆเนี่ยแน่นอนว่าด้วยความที่เราไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากขนาดนั้นการตอบคำถามหนุ่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยหนุ่ยก็คงเรียกคนนี้ก็เด็กน้อยเนาะแบบว่ายังตอบคำถามได้แบบว่า ตอบจาก result ตอบจากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราโตขึ้นพอเรามาใช้ชีวิตในความเป็นนักศึกษาปริญญาโทมากขึ้นเราก็ได้เรียนรู้วิธีการตอบคำถามจากอาจารย์ที่ปรึกษาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ไอ้ตอนปริญญาตรีตอนนั้นที่หนุ่ยบอกเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำเหมือนกันจากอาจารย์นะครับคืออาจารย์เขาก็แบบพยายามจดพยายามฟังให้ว่ากรรมการหรือว่าใครต่อใครเนี่ยเขาถามคำถามว่าอะไรแล้วอันที่จริงแล้วควรจะตอบประมาณไหนนะครับซึ่งตอนนั้นหนุ่ยก็ยังแบบแอบไม่เข้าใจว่าแบบทำไมต้องตอบไปในเชิงนั้นด้วยแต่พอมาในเชิงปริญญาโทเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าโอเคถ้าหากว่าเราให้ข้อมูล ตอบ result ด้วย result อะไรเงี้ยมันก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่เคลียร์ในแง่ของการสร้างองค์ความรู้ใหม่แต่ในขณะที่ถ้าหากว่าเราอยู่ใน status ที่สามารถที่จะเข้าใจในเชิง mechanism หรือว่าเชิงกลไกเชิงลึกของทางงานนั้นมากยิ่งขึ้นรู้จักปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะอธิบายให้กับคนอื่นได้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นว่าเหตุและผลมันคืออะไรและอะไรที่เป็นสิ่งที่จะต้อง concern อย่างเช่น เรื่องของ parameters เรื่องของตัวแปรต่างๆนะครับที่อาจจะส่งผลต่อผลลัพธ์อันนี้เราก็สามารถที่จะบอก concern กับเขาได้ว่าตัวแปรอะไรที่มีประเด็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยพอกลับมาที่เรื่องของการ conference ในรูปแบบในปัจจุบันเนี่ยมันมีออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลย ทำให้เราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้พบปะแบบผู้คนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะก็จะมีแบบแถบคนดูคนฟังอะไรงี้อยู่แล้วก็มีการถามคำถามอะไรต่างๆใช่ไหมครับข้อดีของมันก็คือเราได้พบกับ Professor กับอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็คือเราเพียงแค่อยู่หน้าจอคอมแล้วก็ทำการ present ออกไปหรือว่าถ้าหากเราไม่ได้ present เราไปฟังคนอื่นเนี่ยเราก็แบบว่าเข้าไปดูห้องนู้นห้องนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโดยที่แบบว่าไม่ต้องเดินทางไปถึงที่นะครับแล้วก็ นอกจากนี้ก็คือ สมมุติว่าเป็น Poster Session อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปแบบ Breakout Room อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ข้อเสียเนี่ยหนุ่ยก็คิดว่ามีเยอะอยู่พอสมควรนะครับอย่างเช่นตอนแรกๆเนี่ยหนุ่ยอาจจะชอบนะที่เราสามารถที่จะ present แบบว่าออนไลน์ได้แต่ตอนหลังๆเนี่ยหนุ่ยรู้สึกว่าตัวเองก็อยากจะไปในสถานที่นั้นๆบ้างเช่นล่าสุดนะครับก็คือเมื่อวานเนี้ยปกติแล้วหนุ่ยจะต้องไป present ที่โอซาก้าแต่ว่าปรากฏว่างานในส่วนของ Poster Presentation เนี่ยถูกยกเลิกไปหมดเลยก็ทำให้หนุ่ยเนี่ยไม่สามารถที่จะไปได้แล้วก็ต้อง present แบบออนไลน์ไปในขณะที่อาจารย์ของหนุ่ยก็เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาของหนุ่ยเนี่ยก็เป็นเหมือนคนที่จะต้องรีวิวงานอะไรต่างๆในนั้นเหมือนกันเพื่อที่จะให้ประกาศรางวัลกับนักเรียนนักศึกษาที่สามารถ present ได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับในวันนี้ต่อไปแล้วคราวนี้เนี่ยอาจารย์ก็ด้วยความที่เราไปไม่ได้อาจารย์ก็ไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นอาจารย์ก็ต้องเป็นคนรีวิวที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันครับอันนี้นะครับก็ทำให้แบบว่าโอกาสที่เราจะได้ออกไปเปิดหูเปิดตาหรือว่าออกไปเที่ยวที่โอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยก็หายไปนะครับก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็น conference ปกติเขาก็อาจจะมีแบบว่าเลี้ยงอาหารกลางวันหรือว่ามีได้รับประทานอาหารร่วมกันกับผู้อื่นใช่ไหมครับซึ่ง แน่นอนว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันก็อาจจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับแล้วก็ พอแบบ ถ้าหากว่ามันมีการกินอาหารกลางวันหรือว่าได้พบปะพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้แลกเปลี่ยนทั้งข้อมูลความรู้ background ประสบการณ์อาจจะแบบหน่วยอาจจะไปพูดคุยเรื่องแบบอาจารย์ผมเรียนปริญญาเอกอยู่แล้วผมอยากจะไปลองฝึกงานหรือว่าลองอะไรที่นู่นที่นี่หรือว่ามันมีประสบการณ์อะไรต่างๆที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีน้อยลงถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ถ้าหากว่าโอเคเราสนใจอาจารย์ท่านนี้มากแล้วเราลองทักไปเลยอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับซึ่งอาจารย์แต่ละคนที่เขามาก็ดูใจดีแล้วก็ welcome อยู่แล้วแต่ว่า ถ้าหากว่าเราได้พบกันแบบ face to face หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นการที่จะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืองานที่มันจัดต่างประเทศอย่างเงี้ยสมมุติว่า ถ้าหากว่าเรามีภารกิจวุ่นๆมากๆอะไรประมาณนั้นครับเราก็สามารถที่จะแบบว่า present ออนไลน์ได้แบบง่ายๆแต่ก็อีกนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากจะไปเปิดหูเปิดตานะครับนอกจากประเทศญี่ปุ่นก็คือออกไปเปิดหูเปิดตาต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ยากเหมือนกันอย่างเช่นอีกประมาณ2สัปดาห์ข้างหน้าหนุ่ยจะต้อง present งานของที่เม็กซิโกเป็นต้นนะครับซึ่งหนุ่ยก็แน่นอนว่าเขาจัดงานเป็นแบบออนไลน์นะครับเราก็อาจจะแบบว่ายังไม่ได้ไปเห็นบ้านเมืองของประเทศอื่นมากนักในตลอดชีวิตของหนุ่ยหนุ่ยก็เนี่ยแหละอยู่ประเทศไทยแล้วก็เคยบินไปมาเลเซียแบบสั้นๆมากๆนะครับไม่ถึงสัปดาห์แล้วก็นี่แหละมาอยู่ญี่ปุ่นประมาณ2ปีแล้วนะครับก็เรียกว่า มันก็เราก็ยังอยากจะที่จะ explore หรือว่าออกไปสำรวจในส่วนของอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการฝึกงานก็ดีนะครับ ในภูมิภาคอื่นในประเทศญี่ปุ่นก็ยังอยากไปดูอยากไปอะไรงี้อยู่นะแล้วรวมไปถึงการออกไปเปิดหูเปิดตาที่ต่างประเทศในประเทศอื่นๆอีกอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นการดีไม่น้อยนะครับดังนั้น conference ในยุคโควิดเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีเกี่ยวกับเรื่องของการ manage เวลาอะไรต่างๆแต่ข้อเสียก็คือความเป็นประสบการณ์การเปิดหูเปิดตามันก็อาจจะลดลงก็อาจจะต้องรอดูกันต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการปรับนะครับเรื่องของ Hybrid Presentation ออนไลน์ On-site อะไรกันยังไงต่อไปในอนาคตนะครับก็หวังว่าสถานการณ์โควิด -19 ในทั่วโลกจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับนับต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวหนุ่ยเองด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย